สาวน้อยตกโต๊ะนัดบอดผิดไม่มีทางคิดว่าเขาเป็นเศรษฐี และไม่คาดฝันว่าจะตกหลุมรักเธอ เสียงพูดคุยแผ่วเบาและเสียงกระทบกันของช้อนส้อมดังแว่วภายในภัตตาคารหรูในนิวยอร์กซิตี้แสงไฟอบอุ่นและไม่สว่างจ้ามากเป็นสถานที่ซึ่งแต่ละจานอาหารดูเป็นผลงานศิลปะและแขกแต่ละคนต่างดูมั่นใจในตัวเองแต่สำหรับเอมมาบรุกเธอไม่ได้รู้สึกมั่นใจเลยสักนิดภาพสะท้อนของเธอในกระจกหน้าร้านก่อนเข้ามาเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความจริงชุดเดรสเก่าที่ได้มาจากร้านมือสองรองเท้าที่มีรอยถลอกและเส้นประสาทที่ตึงเครียดจนแทบไม่เหลือเธอรับปากเจนนี่เพื่อนสนิทว่าจะลองนัดบอดดูสักครั้งเธอจึงกุมโทรศัพท์ไว้แน่นพลางก้าวเข้าหาในร้านเอ็มมากวาดตามองหาโต๊ะหมายเลขเจ็ดเธอพึมพำ โต๊ะเจ็ดโต๊ะเจ็ดจนสายตาไปหยุดที่ชายแต่งตัวเนียบ นั่งอยู่คนเดียวใกล้ๆด้านในสุดผมดำสนิทจัดทรงเรียบร้อยกำลังก้มดูโทรศัพท์อย่างตั้งใจ เขาคงเป็นเควินแน่ๆเธอคิดพลางสูดหายใจลึก และเดินเข้าไปหาพร้อมรอยยิ้มสดใสสวัสดีค่ะคุณต้องเป็นเควินแน่เลยฉันชื่อเอ็มมานะคะยินดีที่ได้รู้จักครับลิยามพาเกอร์เงยหน้ามองเธออย่างประหลาดใจเขากระพริบตาสองสามครั้งเหมือนกำลังตั้งสติเออสวัสดีครับเอ็มมาเข้าใจสีหน้าอักนั้นผิดไปคิดว่าเขาอาจจะ ขี้อายจึงนั่งลงฝั่งตรงข้ามมือสั่นเล็กน้อยใต้โต๊ะโอ๊ยฉันรู้ว่ามันดูเกร็งๆนะคะนัดบอดมันประหลาดอยู่แล้วใช่ไหมและเจนนี่บอกว่าคุณอาจจะเงียบหน่อยไม่ต้องกังวลนะคะฉันพูดแทนให้ได้ทั้งสองคนเลยก็ไหวลียามอ้าปากเหมือนอยากจะแย้งแต่ก็ชะงักไปเขาเพิ่งได้รับข้อความจากหุ้นส่วนธุรกิจว่าขอยกเลิกนัดประชุมแต่บางอย่างในรอยยิ้มจริงใจของเอมมากลับทำให้เขาเปลี่ยนใจที่จะปฏิเสธเธอไม่เหมือนสังคมคนชั้นสูงที่เขาคุ้นเคยหรือพวกนักธุรกิจที่พูดคุยกันด้วยผลประโยชน์เธอดูจริงแท้เขาจึงตัดสินใจเล่นตามน้ำยิ้มทีม อุ้มปากอย่างเล็กน้อยใช่ครับนัดบอดนี่ก็พิลึกดีนะเอ็มมาหัวเราะออกมาเบาๆหยิบแก้วน้ำขึ้นมาจิบก็จริงค่ะเจนนี่พยายามจะหาคู่ให้ฉันมาตลอดหลายเดือนแต่ฉันก็ยุ่งเกินไปติดงานนะคะคุณทำงานอะไรเหรอลียามถามอย่างสนใจแม้จะเริ่มต้นด้วยความผิดตัวแต่เขากลับอยากรู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้น ฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟค่ะเอ็มมายิ้มแย่ๆพลางจัดมุมผ้าเช็ดปากไม่ได้หรูหราอะไรหรอกแต่ก็พอเลี้ยงชีพได้ หรือส่วนใหญ่ก็พอจ่ายนะคะเธอว่าก่อนเปลี่ยนเรื่องแล้วคุณล่ะคะทำงานอะไรลียามอึกอักผมทำงานด้านเทคโนโลยีครับเทคโนโลยีโหฟังดูเจ๋งนะครับประเภทเขียนโปรแกรมแอปอะไรแบบนั้นหรือฉันแย่มากกับคอมพิวเตอร์เลยค่ะก็ประมาณนั้นครับลียามยิ้มกว้างขึ้นและเอนหลังพิงอเก้าอี้เขาพินิจผู้หญิงตรงหน้าอย่างสนใจความเปิดเผย และเป็นธรรมชาติของเธอทำให้เขารู้สึกสบายใจแม้ทั้งหมด จะเกิดจากความเข้าใจผิดก็ตามหลังจากนั้นบทสนทนากลับไหลลื่นกว่าที่คาดเอ็มมาเล่าเรื่องงานในร้านอาหารความเครียดเรื่องค่าเช่าและคอ ความฝันที่อยากเปิดสตูดิโอศิลปะของตัวเองสักวันลียังหัวเราะอย่างผ่อนคลายเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนที่เขารู้สึกสนุกและเป็นตัวของตัวเองได้มากขนาดนี้คุณไม่เหมือนที่ฉันคาดไว้เลยเอ็มมาพูดขึ้นจู่ๆน้ำเสียงก็จริงจังขึ้นเล็กน้อยลียังขมวดคิ้วหมายความว่ายังไงเหรอครับเจนนี่บอกว่าคุณเป็นคนค่อนข้างเงียบแต่ฉันกลับรู้สึกว่าคุยกับคุณง่ายมากเอ็มมาหน้าแดงนิดๆลียังหัวเราะออกมาเบาๆก็คุณคุยง่ายด้วยเหมือนกันนั่นแหละเอ็มมายิ้มปลื้มขึ้นมาแต่กำลังจะถามเกี่ยวกับงานเทคโนโลยีเพิ่มเติมโทรศัพท์ของเธอ ก็ดังขึ้นเฮเอมมาเธออยู่ไหนนะฉันนั่งรอที่โต๊ะเจ็ดอยู่กำลังจะได้เจอเธอแล้วนะเควินหัวใจเธอหล่นวูบเมื่ออ่านข้อความนี้ซ้ำเธอค่อยๆเงยหน้าขึ้นมามองลียมเลือดแล่นสูบฉีดขึ้นใบหน้าอย่างรวดเร็วคุณไม่ใช่เควินใช่ไหมครับรอยยิ้มลียมเลือนลงเขาดูรู้สึกผิดครับผมไม่ใช่เควินอเอ็มมารู้สึกเหมือนโลกหมุนคว้างโอ้พระเจ้าฉันขอโทษนะฉันฉันนั่งผิดโต๊ะเธอรีบลุกขึ้นกุมเสื้อโค้ทแล้วก็วิ่งออกไปทันทีใบหน้าเห่อร้อนด้วยความอับอายลียมมองตามเธอไปความรู้สึกเสียดายและความอยากรู้อัดแน่นในอก เขาตั้งใจจะอธิบายตั้งแต่แรกแต่ตอนนี้หัวเขากลับเต็มไปด้วยความคิดว่าเขาจะได้เจอเธออีกไหม ทำไมมันถึงสำคัญกับเขาขนาดนี้คืนนั้นลียมพาร์เกอร์อยู่ในเพนท์เฮาส์หรูมองออกไปยังแสงไฟระยิบระยับยามค่ำคืนของนิวยอร์กมักจะทำให้เขารู้สึกสงบแต่ค่ำคืนนี้ความคิดของเขาไม่อาจหลุดพ้นจากเอมมา เขาย้ำคิดถึงบทสนทนาในร้านอาหารเธอแตกต่างจากคนรอบข้างเขาที่เต็มไปด้วยภาพลักษณ์และเกมผลประโยชน์เธอเปิดเผยตัวตนไม่เสแสร้งใส่ใจอย่างแท้จริงที่เล่าเรื่องของเธอให้ฟังโดยไม่ปิดบังพูดถึงความลำบากพูดถึงความฝันไม่เคยแม้แต่จะคิดว่าเขาเป็นใครหรือมีฐานะขนาดไหน เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ลียมรู้สึกตื่นเต้นอยากรู้จักใครสักคนมากกว่าเดิม อีกด้านหนึ่งเอ็มมากลับถึงอพาร์ตเมนต์เล็กๆของเธอเธอทิ้งตัวลงบนโซฟาพร้อมครางเสียงยาวใส่หมอนอากกเจนนี่รูมเมทของเธอชะโงกหน้าจากโต๊ะทำงานที่วางโน้ตบุ๊กอยู่เกิดอะไรขึ้นเจนนี่ถามพอร้อมรอยยิ้มคำเอ็มมานั่งตัวตรงขึ้นแก้มยังแดงไม่เลิกเมื่อเล่าเหตุการณ์ให้ฟังฉันนั่งผิดโต๊ะทั้งคืนจนมารู้ตัวตอนท้ายว่าอีกฝ่ายไม่ใช่เควินฉันโคตรอายเลยเจนนี่เจนนี่ระเบิดหัวเราะนี่มันเหมือนหนังรอมคอมเลยนะอย่าพูดแบบนั้นฉันอยากฝังตัวเองในหลุมแล้วไม่ต้องเจอใครอีกเอ็มมาครวญแต่อีกฝ่ายเป็นยังไงล่ะ เจนนี่ถามต่อเขาดีมากตลกดีด้วยเอ็มมาทำหน้าคิดถึงอะไรบางอย่างแต่แล้วพอฉันได้ข้อความจากเควินตัวจริงฉันก็วิ่งหนีออกมาเหมือนคนบ้าเลยใครจะรู้บางทีเขาอาจจะสนใจเธอก็ได้เจนนี่แย่ไม่เอาแล้วว่าขอไม่เจอเขาอีกจะดีกว่าเอ็มมาอวดเช้าวันถัดมาลียัมนั่งอยู่ในห้องทำงานพลางเลื่อนอ่านข้อความอีเมลไปเรื่อยเปื่อย ผู้ช่วยส่วนตัวอย่างแคลร์กำลังทวนตารางงานยกเลิกนัดอาหารกลางวันกับรอดแมนเธอลียัมบอกขึ้นทันทีทำให้แคลร์ชะงักคุณดูใจลอยตั้งแต่เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นหรือคะลียัมสูดหายใจคิดว่าจะเล ห้าให้ฟังดีไหมผมได้เจอคนคนหนึ่งโดยบังเอิญเธอไม่รู้ว่าผมเป็นใครมองผมเป็นแค่คนธรรมดาซึ่งมันทำให้ผมรู้สึก เป็นตัวของตัวเองแคลร์เลิกคิ้วขึ้นแล้วตอนนี้คุณจะทำยังไงต่อผมต้องการเจอเธออีกครั้งลียมตอบเสียงเรียบแต่มั่นคงแล้วจะหาทางได้ยังไงแคลร์ถามยิ้มมุมปากนิดๆผมมีแผนลียมยิ้มบางๆก่อนลุกออกไปช่วงบ่ายวันนั้นเอ็มมากำลังจะออกจากร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่โทรศัพท์ก็ดังขึ้นมีข้อความจากเบอร์ไม่คุ้นสวัสดีเอ็มมาผมลียมนะครับคนที่คุณเจอในร้านอาหารคืนนั้นนอผมรู้ว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดแต่ผมอยากเจอคุณอีกสักครั้งจะสะดวกไปดื่มกาแฟด้วยกันไหม หัวใจเอ็มมากระตุกเธออ่านแล้วหันไปหาเจนนี่ ดูนี่สิฉันควรทำไงดี เจนนี่ยิ้มกริ่ม ก็ตอบตกลงสิจะกลัวอะไรไปล่ะ ลังเลครู่หนึ่งเอ็มมาก็ตอบตกลง โอเคกาแฟก็ดีนะคะ ร้านกาแฟที่ลียมเลือกเป็นร้านเล็กๆเงียบสงบไม่พลุกพล่านนักเมื่อเอ็มมามาถึงเธอเห็นเขานั่งรออยู่แล้วสวมเสื้อเชิ้ตกับกางเกงยีนธรรมดาสวัสดีค่ะ เธอกล่าวพร้อมนั่งลงตรงข้ามสวัสดีครับ เขายิ้ม ขอบคุณที่มาเจอนะครับ ฉันคิดว่าต้องขอโทษเรื่องวันนั้นที่รีบลุกแล้ววิ่งออกมาแบบนั้น เธอเริ่ม ไม่เป็นไรเลยครับลียมว่าจริงๆผมดีใจที่คุณลุกหนีด้วยซ้ำไม่งั้นคงไม่มีเหตุผล ให้ผมติดต่อคุณอีก บทสนทนาดำเนินไปอย่างราบรื่นกว่าที่คาดลียมเป็นคนคุยสนุกมีอารมณ์ขันแบบเรียบๆแต่มีเสน่ห์เขาถามเธอถึงเรื่องงานศิลปะเรื่องครอบครัวความฝันในชีวิต แล้วคุณละทำงานด้านไหน เอ็มมาถาม ก็ สตาร์ทอัพนะครับลียมตอบสั้นๆอย่างตั้งใจเลี่ยงรายละเอียด ฟังดูยากจัง เอ็มมาหัวเราะแต่ก็ดูท้าทายดีนะคะ ทั้งสองนั่งคุยกันจนเวลาล่วงเลยไปจากนั้นลียมเดินไปส่งเอ็มมาที่ห้องพักเธอบ้างรู้จักชีวิตด้านที่ไม่หรูหราของเอ็มมาเธออยู่ในตึกเก่าที่ไฟทางเดินกระพริบตลอดแต่เขากลับบอก ที่นี่ก็ดูมีเสน่ห์ดีออกนะ เอ็มมาหัวเราะ คุณชมตึกฉันเกินจริงหรือเปล่า อพาร์ตเมนต์เธอเล็กๆ มีอุปกรณ์ศิลปะระเกะระกะตามมุมห้องแต่ก็อบอุ่น และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจพอได้ใช้เวลารู้จักกันมากขึ้นลียมได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับ ฮับแม่ของเอ็มมาซึ่งป่วย และต้องรักษาตัวทำให้เธอต้องทำงานหนัก เพราะค่ารักษาพยาบาลที่สูง เธอเล่าอย่างหมดเปลือกโดยไม่ปิดบังความจริงใจนี้ยิ่งทำให้ลียมประทับใจ แต่ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกผิด ที่ยังไม่กล้าเปิดเผยตัวตนคืนหนึ่งเอ็มมาเชิญลียมไปงานเปิดนิทรรศการศิลปะที่เธอสนใจ เธอตื่นเต้นมากยืนดูงานศิลป์ตาเป็นประกายลียมเองก็เพลิดเพลินไปกับความกระตือรือร้นของเธอจนมาหยุดที่ภาพวาดรูปพ่อกับลูกสาวตกปลาจิตรกรรมสีน้ำมันที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นเอ็มมามองนิ่งน้ำตาคลอเหมือนฉันตอนเด็กๆที่เคยตกปลากับพ่อเลยค่ะคุณคิดถึงเขาเหรอลียมถามเสียงเบาค่ะเขาจากไปแล้วฉันแค่คิดว่าถ้าเขายังอยู่เขาคงสนับสนุนฉันเหมือนเคย เธอปาดน้ำตาบอกขอโทษนะคะมันดูงี่เง่าไปหน่อยไม่งี่เง่าเลยลียมวางมือลงบนไหล่เธอเบาๆเขาคงภูมิใจในตัวคุณมากแน่ๆเอ็มมาเงยหน้ามองเขาทั้งสองสบตากัน จนเหมือนไม่มีใครอื่นในห้องหลังจบงานเธอรู้ว่าตัวเองกำลังถลำลึกกับเควินคนนี้แต่เธอก็ยังไม่รู้ว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไรมีอะไรที่ซ่อนอยู่ไหมคืนนั้นขณะเดินกลับเอ็มมาเอ่ยขึ้นฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงอยากอยู่กับฉันฉันไม่มีอะไรดีเงินก็ไม่ได้มีมากงานก็ธรรมดาลียมหยุดเดินมองเธอด้วยสายตาจริงจังเพราะผมชอบอยู่ใกล้คุณแค่นั้นพอไหม แม้เขาจะพูดอย่างจริงใจแต่ก็ไม่อาจลบความกังวลของเธอได้สนิท ในเพนท์เฮาส์คืนนั้นลียมรู้ว่าต้องบอกความจริงสักวันแต่เขากลัวจะเสียเธอไปถ้ารู้ว่าเขาคือใครจริงๆและแล้ว ความจริงก็ปรากฏเร็วกว่าที่คิดมีงานการกุศลใหญ่ที่เอ็มมาอาสาไปเป็นผู้ช่วยจัดงานเธอกำลังจัดโต๊ะประมูลเงียบ Silent Auction โดยไม่ทันสังเกตว่าบรรยากาศในห้องเงียบลงทุกขณะเธอเงยหน้าขึ้นเห็นคนกำลังตื่นเต้นมองไปทางประตู เขาเป็นใครหน้าอาสาสมัครข้างๆพูดขึ้นเอ็มมาหันไปมองเธออ้าปากค้างลียมพาร์เกอร์ในชุดสูทเนียบเดินเข้ามาในงานเขาโดดเด่นท่ามกลางผู้คนผิดกับท่าทางสบายๆที่เธอเคยเห็นในขณะที่เธอยืนงงผู้จัดงานเดินเข้าไปทักเขายิ้มแย้มแล้วประกาศกับทุกคนสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษคดิฉันขอแสดงความยินดีและขอขอบคุณคุณลียมพาร์เกอร์ผู้บริจาครายใหญ่ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้เสียงปรบมือดังกึกก้องแต่หูเอ็มมาอื้ออึงเธอตระหนักในวินาทีเดียวว่าลียมคือเศรษฐีเทคโนโลยีชื่อดังในข่าวที่เธอเคยเห็นผ่านตาเธอเดิน ไปหาลียมตอนที่มีโอกาสสายตาเจ็บปวดและผิดหวังคุณคือลียมพาร์เกอร์ใช่ไหมเขามองเธอด้วยความรู้สึกผิดเต็มเปี่ยมเอ็มมาเราต้องคุยกันเธอพยักหน้าแล้วทั้งคู่ก็ออกไปคุยกันเงียบๆนอกห้องจัดเลี้ยงเอ็มมากอาดอกสายตาดูเย็นชาคุณเป็นมหาเศรษฐีแต่แกล้งเป็นคนอื่นมาตลอดทำไมคุณหลอกฉันเหรอลียมถอนหายใจผมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกตอนแรกคุณเข้าใจผิดว่าผมคือเควินแล้วผมชอบที่คุณไม่เห็นผมเป็นลียมพาร์เกอร์ชอบที่คุณมองผมเป็นคนปกติคนหนึ่งจริงๆแล้วคุณเลยเล่นบทคนธรรมดาต่อไปอย่างนั้นเหรอปล่อยไอ ห่อฉันตกหลุมรักคนที่ไม่มีตัวตนเสียงเอ็มมาเครือทุกอย่างที่ผมบอกทุกอย่างที่เราแบ่งปันมันเป็นเรื่องจริงผมแค่ กลัวว่าถ้าคุณรู้ว่าผมเป็นใครคุณจะมองผมไม่เหมือนเดิมแล้วตอนนี้ล่ะฉันมองคุณเป็นยังไงเอ็มมาเสียงสั่นฉันอายมากที่โดนหลอกฉันไว้ใจคุณผมขอโทษลียมพูดอย่างสิ้นหวังแต่ผมกลัวจะเสียสิ่งที่ดีสุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตไป เอ็มมาน้ำตาคลอแต่เธอเบือนหน้าหนีมันสายไปแล้วล่ะ เธอเดินออกไปจากเขาทิ้งลียมยืนอยู่อย่างสิ้นหวังรู้ว่าคงไม่มีคำใดที่จะแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้คืนนั้นเอ็มมานั่งมองภาพวาดของตัวเองที่บ้านทั้งโกรธผิดหวังและเสียใจเจนนี่เข้ามาในห้องเธอแค่สายหัวฉันไม่รู้เลยว่าฉันตกหลุมรักผู้ชายคนไหนคนที่ฉันรู้จักหรือเศรษฐีที่ปิดบังตัวตนเจนนี่กอดบนอกเธอสมควรได้รับความซื่อสัตย์และอย่าปล่อยให้ใครมาหลอกได้อีก เอ็มมาจึงตัดสินใจว่าช่วงนี้ขอถอยห่างดูแลหัวใจตัวเองก่อนอีกฟากหนึ่งลียมนั่งอยู่ในห้องทำงานบนเพนท์เฮาส์มองวิวเมืองที่ดูมืดมนกว่าทุกคืน เขาเอาแต่คิดถึงประโยคของเอ็มมาคุณสูญเสียฉันไปแล้วความรู้สึกผิดท่วมท้นเขาไม่ได้แค่โกหกแต่ทำลายความเชื่อใจของผู้หญิงที่มองเขาอย่างใสซื่อโดยไม่เห็นเงินทองเป็นอันดับแรกผมต้องแก้ไขมันเขาพึมพำแคลร์ผู้ช่วยส่วนตัวเดินถือกาแฟเข้ามาเมื่อคืนดูคุณนอนไม่หลับนะคะผมอยากได้คำแนะนำลียมสารภาพผมพลาดไปผมทำให้ผู้หญิงที่ผมรักผิดหวังแคลร์ฟังอย่างตั้งใจก่อนพูดถ้าเธอสำคัญสำหรับคุณจริงคุณต้องแสดงให้เห็นไม่ใช่แค่พูดขอโทษคำพูดมันง่ายเกินไปวันถัดมาลียมจึงไปหาเจนนี่ที่อพาร์ตเมนต์ หลังเคาะประตูเจนนี่เปิดออกมาด้วยสีหน้าระแวดระวังคุณนี่กล้าจริงๆนะยังกล้ามารอเธอพูดอย่างไม่ไว้หน้าผมมีเรื่องอยากขอร้องลียมพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังได้โปรดเถอะผมต้องการความช่วยเหลือจากคุณเจนนี่มองเขาอย่างประเมินก่อนจะยอมให้เข้ามาในห้องลียมอธิบายแผนการของเขาเขาต้องการซื้อแกลเลอรี่เล็กๆที่เอ็มมาฝันอยากมีเอาผลงานของเธอมาจัดแสดงเขาเก็บรวบรวมภาพวาดของเอ็มมามาจากที่ต่างๆด้วยความตั้งใจ ผมอยากให้เธอรู้ว่าผมเชื่อมั่นในตัวเธอและผมพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอให้อภัยเขาสารภาพ เจนนี่มองเขาอย่างครุ่นคิดเธอสมควรได้รับคนที่สู้เพื่อเธอจริงๆนั่นแหละอย่าทำให้เสียเปล่าล่ะ หลังจากนั้นหลายสัปดาห์ลียามทุ่มเทลงมือทำจริงเขาติดต่อเจ้าของแกลเลอรี่จัดตกแต่งผลงานของเอ็มมาอย่างประณีตใส่กรอบส่องไฟงดงาม จนแกลเลอรี่เล็กๆกลายเป็นโลกศิลปะที่สะท้อนความเป็นเอ็มมา ในวันเปิดแสดงเขาวางจดหมายไว้ตรงโต๊ะต้อนรับด้านหน้าก่อนหลบไปเงียบๆเย็นวันนั้นขณะเอ็มมาเดินกลับบ้านเจนนี่วิ่งเข้ามาดัก เธอต้องไปที่นี่กับฉันเดี๋ยวนี้เธอพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นอะไรเหรอเอ็มมาถามงงๆ ตามมาเถอะหน้าเจนนี่ลากเธอไปยังแกลเลอรี่เล็กๆที่เอ็มมาเคยมองอย่างใฝ่ฝันมีงานแสดงพิเศษ The Art of M B R O O K S ป้ายที่ติดอยู่หน้าประตูทำให้หัวใจเธอเต้นแรงมือสั่นจนแทบเปิดประตูไม่ไหว เมื่อเข้าไป เธอเห็นผลงานศิลปะของตัวเองจัดแสดงเต็มพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาพสเก็ตภาพทิวทัศน์ภาพเหมือนทุกอย่างดูโดดเด่นและลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ ตรงกลางห้องมีแท่นวางโน้ตกระดาษใบหนึ่งเธอหยิบขึ้นมาอ่านข้อความศิลปะของคุณควรได้รับการชื่นชม เช่นเดียวกับที่คุณควรได้รับความรักความจริงใจและใครสักคนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณให้โอกาสผมอีกครั้งได้ไหมลียามน้ำตาไหลอาบแก้มมาเธอกวาดสายตามองภาพวาดที่เธอใส่หัวใจลงไปในทุกเส้นทุกสี และรู้ทันทีว่าทุกอย่างมาจากความตั้งใจจริงเพียงไม่นานลียาม ก็โผล่ออกมาจากมุมหนึ่งสบตาเธอด้วยความรู้สึกลุ้นและกลัวเอมม่าเสียงเขาสั่นเล็กน้อยแต่ตั้งมั่นผมรู้ดีว่าผมไม่สมควรได้รับการให้อภัยแต่ผมไม่อาจปล่อยคุก นับไปได้โดยไม่พยายามสุดความสามารถเธอหันมามองเขาน้ำตายังไหล คุณทำลายความเชื่อใจของฉันไปแล้วนะคะฉันไม่รู้ว่าจะลืมมันได้ไหม ผมเข้าใจลียามพยักหน้าแต่ผมพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองไม่ใช่แค่วันนี้แต่จากนี้ตลอดไปคุณคือสิ่งเดียวที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมเป็นผมจริงๆเอ็มมายืนนิ่งใจเธอเต้นแรงเธอจะเสี่ยงอีกครั้งไหมสุดท้ายก็พึมพำออกมาเบาๆบางที อาจมีบางอย่างที่ควรให้โอกาสครั้งที่สองแววตาของลียามสว่างขึ้น แต่เธอชูมือเบรกไว้ฉันไม่ได้หมายความว่ามันจะง่ายนะคะแต่ฉันพร้อมจะลองเขาพยักหน้าน้ำเสียงเปลี่ยนไปด้วยความหวัง ผมสัญญาผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังอีก ทั้งสองยืนเงียบท่ามกลางภาพวาดที่สะท้อนความฝันของเอ็มมาแรกๆมันยังคงมีช่องว่างและความไม่แน่ใจแต่เอ็มมาก็ตัดสินใจว่าจะไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเอง หลังจากนั้นหลายเดือนเอ็มมาได้เปิดแกลเลอรีศิลปะของตัวเองสำเร็จมีเหล่าศิลปินรุ่นใหม่มาร่วมแสดงผลงานที่นี่กลายเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจลียามคอยสนับสนุนเธอแต่ยืนยันว่าแกลเลอรี่นี้ต้องเป็นของเธอโดยสมบูรณ์ เธอจึงได้จัดการทุกอย่างด้วยตัวเองจริงๆในวันเปิดตัวแกลเลอรี่อย่างเป็นทางการผู้คนมากมายมาร่วมแสดงความยินดีรวมถึงครอบครัวและเพื่อนสนิทเอ็มมากำลังทักทายแขกอยู่ก็รู้สึกมีคนสะกิดไหล่พอหันมาก็เห็นลียามยืนถือแชมเปญพลางยิ้มเจ้าเล่ห์นิดๆขอยืมตัวคุณหน่อยได้ไหมเขาถาม คุณก็ยืมตัวฉันไปแล้วนี่เธอตอบเล่นๆก่อนจะยอมตามเขาไปเขาพาเธอไปยืนตรงหน้าทุกคนในแกลเลอรี่จู่ๆฝูงชนก็เงียบลงรอฟังเขาพูดเอมม่าคุณนั่งผิดโต๊ะในคืนนั้นแต่ตั้งแต่วินาทีนั้นผมรู้ว่าคุณคือคนที่ถูกต้องสำหรับผมเสียงลียมดังชัดเจนแขกในงานยิ้มกันอย่างตื่นเต้นเขาล้วงมือเข้าไปหยิบกล่องกำมะหยี่เล็กๆออกมาผมรักคุณรักในความเข้มแข็งความเมตตาและวิธีที่คุณมองเห็นความงามในทุกสิ่งคุณเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลเอมม่าบรูคแต่งงานกับผมได้ไหมเอมมาน้ำตารื้นทันทีเสียงปรบมือและเสียงแสดงความยินดี นี่ดังกระหึ่มเธอหลุดหัวเราะทั้งน้ำตาถ้าคุณสัญญาว่าจะไม่มีความลับใดๆอีกนะลียมยิ้มทั้งน้ำตาผมสัญญาเธอยื่นมือให้เขาสวมแหวนตกลงค่ะทั้งสองจัดพิธีแต่งงานเล็กๆในแกลเลอรี่แห่งนั้น ท่ามกลางภาพเขียนของเอมมาและเหล่าศิลปินรุ่นใหม่ ที่เธอสนับสนุนรายได้ส่วนหนึ่งจากงานถูกมอบให้โปรแกรมสนับสนุนศิลปินเยาวชนตามที่ลียมบริจาคมันคือความฝันของเอมมาที่ผสานกันเป็นฝันของเขาด้วย ในช่วงเย็นแสงอาทิตย์สีทองส่องลอดผ่านหน้าต่างกลายเป็นฉากหลังของการเต้นรำครั้งแรกของทั้งคู่ ฉันดีใจที่นั่งผิดโต๊ะในวันนั้นเอมมากระซิบริมฝีปากแต่ใกล้หูเขาลียมกอดเธอไว้แนบมันคือความผิดพลาดที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลยนะ และท่ามกลางเสียงเพลงและแรงเชียร์จากผู้คนรอบตัวเอมมาและลียมได้เริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยเรื่องราวที่เต็มไปด้วยอุปสรรคแต่ก็เข้มแข็งและงดงามมากกว่าเดิม เมื่อภาพค่อยๆเลือนลงเหลือแค่ภาพเอมมาและลียมกำลังกอดเต้นรำภายใต้แสงอบอุ่นในแกลเลอรี่ให้เราได้ตระหนักว่าบางครั้งชีวิตมักมอบจุดเปลี่ยนที่คาดไม่ถึงซึ่งนำไปสู่สิ่งดีๆเกินกว่าฝันเอมมาได้พิสูจน์แล้วว่าความเชื่อใจการให้อภัยและความรักสามารถเปลี่ยนบทเริ่มต้นที่ผิดพลาดให้กลายเป็นความสุขอันยิ่งใหญ่ได้หากเรื่องราวนี้สัมผัสใจคุณอย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้กับคนที่ต้องการแรงบันดาลใจแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเรื่องราวอบอุ่นใจเกี่ยวกับความรักความเข้มแข็งและพลังแห่งโอกาสครั้งที่สองขอบค คุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในเรื่องหน้าค่ะ